โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่รายการโลกเข้าไปในใจเธอ แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือคุณเอมิล
เย้ เอมิลนะคะ
ก่อนที่เราจะเริ่มรายการกันมีอะไรจะขายไหมคะคุณเอมิล
เอมิลแกะอวกาศ Ultimate Dragon นะคะ ส่วนใหญ่คอนเทนต์ที่เขาทำจะเป็นแนวต่อกันพา แล้วก็เล่นเกมการ์ดทั่วไปนะ อาจจะมีเกมเกี่ยวกับ anime อะไรโผล่มาบ้างนะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ยาปาจิปาจิปาจิก็ติดตามพวกเราได้นะคะ วันนี้เราจะมาพากย์เรื่อง Hikikomori Kyuuketsuki no Monmon สาวพันปัญหาอะไรวะเนี่ยสารพันปัญหาวุ่นวายของยายแวมไพร์คิจุ แค่ชื่อก็ oh my god แค่ชื่อก็ไม่ไหวแล้วบ้าจริงคุณโดยคุณเอมิลจะเป็นคนน้องผมทองนะคะ เขาชื่อว่าอะไรนะ คุณเอมิลรู้ไหม
น้องโทมาริค่ะ
แล้วเป็นกูจะเป็นน้องผมฟ้านะคะ เล็มหรือเปล่า โดยกติกาก็แค่เราจะไม่มีการ take เราจะเป็นการปล่อยยาว
ฮะ
พอไหมคะ
มาค่ะ พร้อมค่ะ
3 2 1ขอโทษที่เสียมารยาทนะคะ แต่เป็นห้องที่กระจัดกระจายอยู่นิดหน่อยนะคะเนี่ย
มีเป้าหมายอะไร เงินงั้นเหรอ
อย่ากลัวกันขนาดนั้นสิคะ ดิฉันอยู่ฝั่งท่านเทระโคมารินะคะ
นี่บิลเฮสอะไรนั่น เลาะที่นี่เดี๋ยวนะ
ไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นหรอกนะคะ รีบไปที่วังที่ดิฉันเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ปล่อยนะอยากจะชี้ช่องอะ ปวดฉี่
ไม่ใช่เวลามาชิงช่องอยู่นะคะ
นะ
ฟังเรื่องที่ดิฉันพูดก่อนสิ่คะ
จะไปฉี จะลาดแล้วนะ ปล่อยให้ลาดก็ได้งั้นเหรอ
ราดไปแบบนั้นเลยค่ะ
แต่นั้นไม่ต้องจิตแล้วนะ
ไม่มีเวลาแล้วค่ะ อยู่นิ่งๆเถอะนะคะ
ไม่เอาอะยังไงก็คิดจะลักพาตัวฉันไปใช่ไหมล่ะ ถึงจะเป็นสาวสวยในรอบ100 ล้านปีก็เถอะ
เรื่องนั้นพูดด้วยตัวเองเลยเหรอคะ ปล่อยมือเดวิลลูก เฮ้ยโคมาริไม่บาดเจ็บใช่ไหม
จะเจ็บอ่ะจะตายแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นพ่อคะ คืออะไรล่ะยายนั่นน่ะ
เธอคือวิลคุงที่จะเป็นเมดประจำตัวของโคมาริตั้งแต่วันนี้นะนะ
หนูไม่ต้องการ maid หรอกค่ะ แถมยัง maid น่ากลัวแบบนี้อีกด้วย
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะแต่เป็นสิ่งที่จักรพรรดิตัดสินใจนะ
จักรพรรดิหมายความว่าอย่างไงเหรอ
เรื่องนั้นดิฉันจะเป็นคนอธิบายเองค่ะ ปล่อยให้งง
ชอบความปวดฉี่ของน้องจัง
ว่าชีเหมือนคุณเอมิลเมื่อกี้เนี่ยเลย โอเค โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณคุณเอมิลมากเลย ความรู้สึกหลังลองแบบสดแล้วเป็นไงบ้างคะ สดแปลกๆว่ะภาคสดภาคสดเป็นยังไงบ้างคะ เหมือนของในตลาดสดเลยภาคสดภาคสด
เอาตรงๆเลยนะคะ คือตอนแรกคุณเทกูบอกว่ามาอัดวิดีโอไอ้เราก็แบบอัดวิดีโอแบบอัดความรู้สึกหลังไลฟ์วันนี้มั้งอ๋อโอเคอัดวิดีโออันนี้ก็แบบเลิกลักเลย เอ๊ะเราก็แบบโอ้ จะได้ไหมนะ
ไม่เป็นไรนะคะความสนุกของรายการนี้คือการที่แขกรับเชิญไม่ได้ตั้งตัวยังไงล่ะ <laughs> แม้แต่ผมด้วยอิสเรียวก็คือเราเพิ่งเลือกเรื่องกันเมื่อกี้ก่อนที่เราจะอัดและเราก็อัดเรื่องนี้
เซอร์ไพรส์มากค่ะ แล้วคือในหัวเขาอะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวคงแบบมีอัดกันหลายคนก็เลยเลือกเรื่องนี้มาผู้หญิงเยอะไง
อ่า
แบบเราสองคนเองเหรอ
ได้เดี๋ยวผมเป็นพ่อให้ด้วยเห็นป่ะผมเป็นทุกอย่างให้ด้วย
สุดยอดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณคุณเอมิวมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะทุกคนขอดุกดิกทีนึงนะดุกดิกดุกดิกดุกดิก
เย้ ติ๊ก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 
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
เย
คุณเอมิวหัว้ขาดคุณเอมิวหัวขาดก้มลงก้มลงก้มลงดุกดิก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 